สวัสดีครับ ผมกิ KRC ครับ
สวัสดีครับ ผมวุฒิ KRC ครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
กระเฉดแปลงสวนทุเรียนของพี่ปุ้ยครับ
โอ้
จังหวัดระยองครับผม
วันนี้นะเราก็มาส่งมอบและสอนการใช้งานโดรนเกษตร DJI AGRAS T ห้าสิบ ระบบ อาร์ ทีเคทำไมที่นี่ต้องเป็น
ทีเค
RTK ไปเดี๋ยวเราพาไปดูสวนนี้กันว่ามันเป็นยังไงครับไป
ไป วิธีกาง RTK เราก็กางขาก่อนทำงาน มันจะมีแบต แบตที่เตรียมมา เป็นแบตของ RTK จะมีเขี้ยวอยู่ แล้วก็ดึงเลยพี่ จับเสากดลง กดลง แล้วดันออกมา ดันออกมาจะเห็นว่ามันจะมีเขี้ยวแบตอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ใส่ไปเลย แค่นี้ ดันแค่ให้มันสุดแค่นั้นเอง แล้วก็อันนี้ก็มันจะประกบเข้าไปให้ตรงก่อน ดันเข้าไปแล้วกดขึ้น อ่า แค่นี้ ให้เรากดสัญญาณ RTK กดค้างไว้ ให้มันมีเสียงพัดลมดังวีด แล้วก็ค่อยปล่อย ทีนี้ตัวเนี้ยมันจะจับสัญญาณ RTK อ่า ไฟสามดวงเนี่ย เดี๋ยวมันจะเริ่มตั้งแต่เขียว เขียว เขียว เขียวมาเรื่อยๆ อ่า เดี๋ยวให้มันขึ้นเขียวก่อน ทีเนี้ยโหมดตัวเนี้ยมันจะขึ้นอยู่ โหมดที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีเนี้ยโหมดที่ห้าเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ไฟทั้งหมดสามดวงเนี่ยมันติดเป็นสีเขียวหมดถ้าก็มันจะจับสัญญาณอ่า RTK ไว้ที่กด สั้นแล้วก็กดยาวปื๊ดอ่าเนี่ยคือเปิดแบต รีโมทเหมือนกัน กดสั้นแล้วก็กดยาว อ่า
ครับและส่วนของพี่ปุ้ยนะครับ ตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกันนะครับ แบบแรกเลยนะครับ สวนที่ชิดบ้านเนี่ย จะเป็นสวนเก่าค่อนข้างมีอายุมากนะครับ ก็จะมีต้นที่ตายไปแล้วก็ปลูกใหม่ ส่วนด้านหลังนี่ ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ แต่ก็ยังเป็นสวนเก่าเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นความสูงของแต่ละต้นอ่ะมันจะไม่ค่อยเท่ากันนะครับ และอีกโซนหนึ่งก็คือโซนทางเข้าอ่าโซนทางนู้นเลย
ไปโน่นนะ ใช่
โซนทางนู้นเป็นยังไงครับวุฒิ
เป็นแปลงภูเขา
อ่าจะมี
อ่าเป็นเนินเขาขึ้นแบบประมาณ
จะมีสองโซน จะมีสองโซน
ใช่ครับ
โซนแรก โซนแรกที่อยู่ติดบ่อน้ำเนี่ยจะเป็นโซนที่ความสูงเท่าๆกันปลูกเป็นแถวเป็นแนว
ใช่ครับ
ส่วนโซนตรงกันข้ามเนี่ยจะขึ้นเขาเลยนะครับ สวนสวยมากนะครับสวนสวยมากคือมาเห็นครั้งแรกนี่ชอบมากเลยสวนเนี่ย
อ่า
ก็คือจะเป็นเนินขึ้นไปไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะออกแบบ
ไต่ระดับเลยใช่ครับ
ระบบการบินแบบแม่นยำด้วย RTK เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นสวนเก่าเนี่ยเราก็จะทำการฉีดปูทั่วบริเวณไปเลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันฉีดปูทั่วบริเวณไปเลย
อ่า
ตรงไหนที่เป็นต้นปลูกใหม่ เราก็จะให้เขาบินผ่านไปเลย ไม่ต้องแวะลงมา เพราะว่าการที่เทคลงมาแล้วเทคขึ้นไปใหม่เนี่ยจะค่อนข้างอันตราย
อ่า ใช่ครับเพราะว่าความสูงมัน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 ต่างมันต่างกันมากใช่ใช่
นะครับ เราก็เลย ความสูงมันต่างกันเยอะต่างกันเยอะ ต้นเก่าเนี่ยความสูงประมาณสักสิบเมตรถึงสิบสองเมตร ส่วนต้นที่ปลูกใหม่เนี่ยที่สูงแค่นี้เองนะครับ สูงแค่ประมาณเมตรห้าสิบเอง
อืม
ซึ่งอันตรายมากถ้าให้เขาเทคลงมา แล้วก็ปรับเส้นทางการบินให้มันค่อนข้าง smooth
ใช่ครับ
ปลอดภัยนะครับ ส่วนสวนทางด้านนอก สวนที่เป็นริมบ่อก็สบายๆนะบินฉีดพ่นแบบว่าตรงแนวตรงต้นไปเลย
อ่าใช่ครับ ตรงแถวไปเลยนะ
อ่าจะมีความยากอยู่นิดนึงตรงริมแดน
อ่า
จะเป็นสวนยางนะครับ จะเป็นสวนยางก็
ใช่ครับ
เส้นริมแดนก็จะบินสูงนิดนึงเพื่อที่จะหลบหลบความสูงของต้นยาง
อ่า ต้นยางอ่ะ
อ่าส่วนแถวถัดๆไปก็ ก็จะ
ไล่กัน <laughs> ไล่ไป
ไล่กันไปไล่กันไปนะครับ บินอย่าง smooth
อ่า
ส่วนสวนที่เราภูมิใจมากก็คือที่เป็นเชิงเขา
เชิงเขา
เป็นการบินค่อยๆไต่ขึ้นไปจนถึงยอด แล้วก็ยูเทิร์นนะครับกลับมาแล้วก็ไหลลงมานะครับ
กลับลงมา
smooth สวยงาม
ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปนะครับ พอเราออกแบบแผนการบินเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะสอนลูกค้าใช้งานนะครับ การสอนลูกค้าใช้งานมีอะไรบ้างครับวุฒิเริ่มต้นจาก
อ่าเริ่มต้นจากอ่าฝึกให้ดูที่รีโมทก่อนอ่าว่าปุ่มแต่ละจุดทำอะไร
สอนการใช้งานรีโมทนะครับ
อ่า
ให้คุ้นเคยกับรีโมท
กับการทำงานรีโมทก่อนอ่า
ปุ่มไหนใช้ทำอะไร
ประสาทสัมผัสอ่าง่ายๆประสาทสัมผัสแหละ
อืม ให้ให้ ให้คุ้นเคย ให้สามารถใช้งานได้อย่างราบรื่นต่อเนื่อง
ใช่ ใช่ใช่ต่อเนื่อง
จะทำอะไรนึกออกเลยทันทีนะครับ
ใช่ครับแล้วก็วิธีแก้ปัญหาฉุกเฉินอ่า
เวลาบินแล้วมันจะต้องมีปัญหาอยู่แล้ว
เวลาแบบ ใช่ครับ
อย่างเช่นติด
การติดเรดาร์
ติดสิ่งกีดขวาง
อ่าติดเรขวาง
เรดาร์ติดสิ่งกีดขวางเรดาร์ตรวจจับสิ่งกีดขวาง
อ่าได้จุดก่อน
แล้วก็ หยุด
หยุดการทำงาน
ชั่วคราว
ชั่วคราว
เราก็ต้องแก้ไขได้
กดเลย อ่าแก้ไขได้ใช่ครับ
กดล็อกได้ ไม่งั้นมันก็ลงจอดตรงนั้นเลย เพราะแบตหมด
ถูกต้องครับแบตหมดทำอะไรไม่ได้อ่าใช่
นะถ้าช้าแบตหมด นะครับไม่ไม่ทำอะไรก็แบตหมดนะครับ ลงจอดตรงนั้นครับ แล้วก็สอนลูกค้าเรื่องของการติดตั้ง อาร์ ที เคนะครับ
อาร์ ที เค
ตั้งเสา อาร์ ที เค เชื่อมต่อระบบ อาร์ ที เค ตรวจสอบดูว่ามันเชื่อมต่อกันดีหรือยัง
ใช่ครับ
นะถ้าระหว่างนั้นมีหลุด
มีหลุดก็
หรือสัญญาณหลุดก็ต้องเริ่มใหม่
ทำการเริ่มใหม่ อ่า
นะเริ่มใหม่ยังไงให้ปลอดภัยเราก็จะสอนลูกค้านะครับ
ใช่
พอเชื่อมต่อ อาร์ ที เค เป็นแล้วก็โหลดแปลง
โหลดแปลง อ่าใช่
โหลดแปลงที่ที่ต้องการที่จะทำงานนะครับ แล้วก็ set up
Set up
สอบเทียบพิกัดอะไรต่างๆให้เรียบร้อยเซตค่าความสูง
สอบเทียบพิกัดต่างๆเรียบร้อย
ความเร็ว
อ่าการเติมสไลด์ใช่ครับ
อัตราการไหล นะครับว่าจะฉีดพ่นเท่าไหร่ แล้วก็ณตอนนี้เรามีโปรแกรมคำนวณน้ำด้วย
น้ำด้วย
สำหรับการฉีดพ่นแบบ อาร์ ที เค เพราะว่าการฉีดพ่นแบบ อาร์ ที เค เนี่ยพอเราโหลดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่เหมือนของการฉีดนา การฉีดนามันจะบอกเลยว่าอัตราการฉีดพ่นเท่านี้มันจะใช้น้ำทั้งหมดเท่าไหร่
อ่า ใช้น้ำเท่าไหร่
แต่ตัวนี้ไม่บอกนะครับเราทำโปรแกรมให้ลูกค้าเพื่อที่ให้ลูกค้าสามารถกรอกตัวเลขแล้วก็ออกมาเป็นปริมาณน้ำที่ต้องเตรียม
อ่ากี่ไร่ใช้น้ำเท่าไหร่แต่นี่ไม่บอก
เพราะว่าการฉีดพ่นด้วยโดรนเนี่ยเราจะเตรียมทีเดียว
เดียวที่เดียว ใช่ใช่
เราจะไม่เหมือนการแบกเป้หรือการใช้
อ่า
ลากสายอันนั้นเขาเติมไปเรื่อยๆ
ที่ อ่า ผสมทีละถัง แต่นี่ไม่ใช่
เติมไปเรื่อยผสมทีละถัง อันนี้คือเราจะผสมเยอะ ทีเดียวเลยนะครับใส่ยาทีเดียวนะครับ
อ่า
เราถึงได้เห็นบ่อยๆว่าเวลาเขาผสมเขาต้องมีตัวกวนตัวกวนถังนะครับ
ใช่ใช่
ตัวกวนยาในถังไม่ให้มันตกตกตะกอนนะครับไม่ไม่นอนก้นอ่ะแล้วก็
อ่า
ทีนี้ก็ถึงเวลาจริงแล้วที่ลูกค้าจะใช้งาน
ใช้งาน
อ่าเราก็จะอยู่กับลูกค้านะครับว่าให้ลูกค้าลองทำเองอ่าทำเขาเรียกเขาเรียกว่า KRC จะใช้ระบบการเรียนรู้แบบทำให้ดู
อ่า ทำให้ดู
นะครับทำให้ดู
อ่า
แล้วก็ให้เขาทำเองนะครับเรียนรู้จากการทำเองพอทำเองทำงานจริงเนี่ยวันแรกที่เราอยู่กับเขาเนี่ยเขาจะมีปัญหาอยู่แล้วคือจำไม่ได้ว่า
ใช่ ทำงานจริง อ่าจริง อ่าใช่
อ่าทำยังไงต่อไปเอ๊ะอย่างนี้เอ๊ะแล้วยังไงต่อกดวิงวอนไหมอ่าหรือจะเริ่มต้นยังไงนะครับอ่าสอบเทียบพิกัดปุ่มอยู่ตรงไหน
ต่อใช่ปอดอ่า ส่วนใหญ่จะลืม อ่า นั่นแหละ
แต่ว่าซอฟต์แวร์ปัจจุบันก็ค่อนข้างดีครับของ DJI ก็คือถ้าใช้ระบบ อาร์ ที เค เนี่ยเวลาเราจะเริ่มงานแล้วเราไม่ได้กดสอบเทียบพิกัดเขาจะไม่ให้เราเริ่มทำงานเพราะว่าเขารู้แล้วว่าถ้าเราไม่สอบเทียบพิกัดพิกัดมันก็จะเพี้ยนนะครับอ่าแล้วก็
ใช่ อ่า
วุฒิก็จะสอนลูกค้าใช้งานจริงนะครับ
ทำ
ตั้งแต่ขั้นตอนเที่ยวแรกลงมาเติมน้ำเปลี่ยนไปไปต่อไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆรวมถึงถ้าเกิดสถานการณ์ว่าทำงานไปแล้วเกิดฝนตกหรือมีธุระจะต้องหยุด
ครับ อ่า หยุด
ชั่วคราว
ชั่วคราว แล้วอยากกลับมา
ก็ก็สามารถออกได้เลยแล้วแล้วพรุ่งนี้มะรืนนี้อาทิตย์หน้าอยากจะมาทำต่อ
ออกได้เลย ใช่
ก็สามารถที่จะโหลดโปรแกรมที่ยังทำงานค้างอยู่มาต่อได้
ใช่ครับผมใช่ครับ
นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คืออ่าถ้าเราอยากจะฉีดพ่นเฉพาะบางบริเวณบางเปอร์เซ็นต์ก็สามารถที่จะใช้ระบบส่วนของเส้นทางในการเลือกได้ว่าเราจะเริ่มทำงานที่กี่เปอร์เซ็นต์ไปจนถึงกี่เปอร์เซ็นต์
บางบริเวณ อ่า อ่ากี่เปอร์เซ็นต์ ถูกต้องพี่
นะครับอืมก็ หลายอย่างครับ การใช้งานโดรนเกษตร DJI ถือว่าใช้งานง่ายที่สุดแล้วนะครับในบรรดาโดรนเกษตรนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการใช้งานในพืชสวนเนี่ยเมื่อก่อนยาก
ใช่ครับยาก
เข้าใจยากนะครับต้องระวังอะไรเยอะมากนะครับ DJI ก็ได้ทำพัฒนาโปรแกรมมาเรื่อยๆนะครับให้เกษตรกรสามารถที่จะนำโดรนเกษตรออกไปฉีดพ่นพืชสวนได้ง่ายขึ้น
ง่ายง่ายขึ้น
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจโดรนเกษตรนะครับฉีดพ่นพืชสวนนะครับในเขตจังหวัดระยอง จันทบุรี ตราด แล้วก็ชุมพรเราก็มีลูกค้านะครับแถวนั้นนะครับ สามารถติดต่อ KRCSHOP สาขาแกลงระยอง ซึ่งออฟฟิศเราอยู่ที่แยกบ้านนา
ครับ
อำเภอ
อำเภอแกลงครับผม
แกลงจังหวัดระยองนะครับ
เจริญ
สามารถติดต่อวุฒิได้ที่เบอร์
ศูนย์หกห้าศูนย์สี่หนึ่งแปดสามแปดแปดครับผม
นะครับแล้วก็สามารถติดต่อ KRCSHOP นะครับได้ที่ ไลน์ แอดนะครับใส่แอดข้างหน้า KRCSHOP นะครับ Facebook KRCSHOP นะครับติดตามเราได้ที่ YouTube KRCSHOP และ TikTok KRCSHOP ผมกิ เค อาร์ ซี
วุฒิ เค อาร์ ซี ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ